พาไปดูเรื่องดีๆ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมกันหน่อยครับ2 นาทีรักโลกวันนี้เราจะชวนคุณผู้ชมไปนั่งรถไฟฟ้า ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวไปดูหนึ่งเส้นทางใหม่ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง หลายคนรออยู่นะ ลาดพร้าวสำโรงครับ
2 นาทีรักโลกวันนี้พาคุณผู้ชมมานั่งรถไฟฟ้าโมโนเรลสายแรกของประเทศไทยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ารถโมโนเรลแบบนี้ให้บริการจากไหนไปถึงไหนค่ะ สำหรับโมโนเรลสายสีเหลืองนี้นะคะ เป็นรถไฟฟ้าแบบรางเดี่ยวค่ะ ซึ่งจะให้บริการเส้นทางจากลาดพร้าวนะคะไปสิ้นสุดที่สถานีสำโรงค่ะ ระยะทางรวมนะคะอยู่ที่ 30.4 กิโลเมตร ให้บริการทั้งหมด 23 สถานีด้วยกันนะคะสำหรับคำถามที่ว่านะคะ รถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลืองสามารถจะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าเส้นทางอื่น ๆ ได้ยังไงบ้าง เริ่มกันที่สายสีน้ำเงินค่ะ บางซื่อท่าพระนะคะ ไปต่อกันได้เลยค่ะ ที่สถานีรัชดาลาดพร้าวค่ะ ส่วนสายสีเขียวนะคะ ก็สามารถไปเปลี่ยนขบวนได้ที่สถานีสำโรงค่ะ อีกเส้นทางหนึ่งเป็นเส้นทางอนาคตนะคะ สายสีส้มสามารถไปเชื่อมต่อกันได้ที่แยกลำสาลีค่ะ ความพิเศษของมันก็คือว่ามีขนาดที่เล็กกว่ารถไฟฟ้าทั่วไป แต่ว่าเล็กแบบนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ สามารถที่จะบรรจุผู้โดยสารได้ถึง 15,000 คนต่อชั่วโมงต่อทิศทางค่ะ แล้วก็ 1 โบกี้นะคะ ก็จะมี 4 ตู้ด้วยกันค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ มันสามารถทำความเร็วได้ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ข้อดีของรถโมโนเรลแบบนี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เพราะว่าโมโนเรลนั้นใช้ล้อยางนะคะ แล้วก็วิ่งบนรางเดี่ยวแบบคร่อมราง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเสียงเบามากไม่ก่อมลพิษทางเสียงอย่างแน่นอนแล้วค่าโดยสารสำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะ เริ่มต้นที่ 15 บาท แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ 45 บาทค่ะสำหรับใครที่สนใจจะใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ตลอดเดือนมิถุนายนนี้สามารถไปทดลองใช้บริการได้ฟรี 1 เดือนเต็มๆ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะประเมินแล้วก็กำหนดเวลาเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ